โอ้โห กล่องเบลอเทอร์เลยนะผมจัดมุมกล้องก่อนนะทุกคน ถ้าผมจะออกกล้องผมต้องออกเนี่ย <laughs> เห็นแต่หน้าอ่ะกราบสวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ วันนี้ผมจะมาทำคลิปประกอบคอม ก่อนอื่นเลย ผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อน ตอนที่ผมยังทำทีม Q Confirm อยู่อะครับทุกคน MSI นะครับก็เป็นสปอนเซอร์ที่เข้ามาสนับสนุนทีมเราตั้งแต่ช่วงแรก ๆของทีมเลย และเราก็ได้รับการสนับสนุนมาโดยตลอดก็ต้องขอบคุณ MSI นะครับที่สนับสนุนทีม Q Confirm มา แต่สุดท้ายแล้วผมก็เลิกทำทีมไปนะครับ แต่ว่าของที่เขาสนับสนุนมาก็ยังได้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ ก็คือใช้ให้นักแข่งของทีม Rainbow Six ได้แข่งกันต่อ หลายคนคงงงว่าอ้าวพี่ไหนว่าพี่เลิกทำแล้วไง หลายคนคงมีคำถามว่าอ้าวไหนว่าเลิกทำแล้วไง แล้วทำไมยังมีทีม Rainbow Six Q Confirm อยู่ เท่าที่ผมได้ประกาศไปนะครับ ตอนที่ประกาศเลิกก็คือ ผมได้หยุดกิจกรรมของทีมไปประมาณ 80% และอีก 20% น่ะก็จะมีแค่แบบดูแลเรื่องเงินเข้าเงินออกของทีม แล้วก็ทำภาษีให้ แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทีมนะครับ ไม่ได้กำไร แต่ก็ไม่ได้เสียอะไรไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า Q Confirm อีกครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งของทีมเลยอ่ะก็คือ Rainbow Six ชุดนี้แหละ เขาก็ยังแข่งขันอยู่โดยที่เขาไม่ได้รับเงินเดือนจากผม เขาล่ารางวัลของเขาเอง แต่ว่าใช้ชื่อทีมของ Q Confirm เพราะงั้นตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ณ ตอนนี้ Q Confirm เป็นของ Rainbow Six เกือบ 100% แล้ว ก็มีแค่ผมที่เป็นเจ้าของชื่อเฉยๆ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรก็ อยากจะฝากทุกคนไปเชียร์ทีม Rainbow Six ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผลงานกำลังดีเลย แข่งในเอเชียแปซิฟิกนะครับ แล้วก็ลีกไทยยังไม่แพ้ใครเลย แม้แต่ลีกไทยหรือลีกเอเชียยังไม่แพ้ใครเลยสักแมตช์ผมก็เลยอยากจะตอบแทนเขาที่แข่งให้กับทีมอยู่แม้ว่าจะไม่ได้รับอะไรจากผมเลย ก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาอ่ะเป็นเด็กดาวรุ่งนะครับ เป็นน้องเล็กสุดในทีมนะเขาก็มาที่บูทแคมป์แล้วก็คอมที่เขาใช้ที่ยืมผมใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันเก่าแล้ว แต่ว่าเนื้อในของคอมอ่ะมันยังดีอยู่ อุปกรณ์ข้างในมันยังดีอยู่ แต่ว่าเคสอ่ะมันเก่าแล้วแหละ ก็เลยจัดเคสตัวใหม่มาให้เขานะครับ นี่เลยเป็นเคส MSI Forge 100R อ่านว่าอะไรวะ อ่านว่า Beyond the Power แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ MSI เคยสนับสนุนพวกเรานะครับ ผมก็ยังเก็บไว้จนถึงตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นCore Liquid 240R ของ MSI นะครับ เป็น Liquid Cooling หรือว่าตัวทำให้ CPU เย็นนั่นเองนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะก็ยังเก็บอยู่ในบ้าน Bootcamp เป็นอย่างดี ผมก็เลยคิดว่าเราเอามาประกอบให้เป็นธีมของเซต MSI ให้น้องเขาใช้แข่งดีกว่า รวมถึงจอรวมถึงอะไรนะครับ ก็ยังมีอยู่ครบ ซึ่งวันนี้ผมก็จะประกอบให้เสร็จแล้วก็เอาไปส่งเขาที่บูทแคมป์ อ่ะก่อนอื่นเลย เรามาแกะเคสก่อนดีกว่าท่านผู้ชม เอาล่ะแกะเสร็จเรียบร้อยผมจะยกเคสออกมาแล้วนะ ว้าวสวยเลยอ่ะ กลิ่นของใหม่นี่มันดีจริงๆผิดด้านผิดด้านด้านนี้ปึ๊บ เคสตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรรู้ป่ะเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่โตมากถามว่าทำไมต้องใช้เคสเล็กๆนั่นก็เพราะว่าคอมที่นักกีฬาใช้แข่งอ่ะบางทีเราก็ต้องเคลื่อนย้าย ยกขึ้นชั้น1ชั้น2บ้างถ้าเกิดว่าเราเอาเคสใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็จะยกลำบากเพราะงั้นเคสแบบนี้เห็นป่ะยกไปไหนก็ได้สบายๆเพราะว่าผมอยากได้ไซส์แบบมินิกระทัดรัดแถมราคาประหยัดด้วยนะตัวนี้ราคาประหยัดจริงมันสวยเลยนะท่านผู้ชมดูดิดูจากมุมกล้องอ่ะ นี่เฟี้ยวๆตรงนี้ก็จะเป็นมันคือกระจก มีน็อตนะหมุนด้วยมือเปล่าได้แต่ไขควงดีกว่า ปื๊ด กระจก temper นะครับต้องระวังอย่าขันจนแน่นเกินไปแล้วก็มันเสี่ยงต่อการแตกด้วยนะครับมันสวยแหละกระจก temper แต่ว่าคุณต้องระวังให้ดีๆนะครับแต่ว่าที่ MSI ทำมาก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ อุ๊ย อ่ะประมาณนี้ตัวเคสด้านในนะครับไม่มีอะไรมากเนี่ยเล็กๆง่ายๆมีคู่มือแถมมาด้วยนะครับแล้วก็พวกสายไฟนะครับที่เราต้องใช้มีครบหมดอ่ะกระจก temper เราไปหาที่วางดีๆอ่ะนี่คือตัวเคสนะครับด้านหลังเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลัง ตรงนี้เป็นน็อตแบบหมุนมือได้ แต่ว่าน็อตที่เขาเตรียมมา ครั้งแรกเนี่ยมันจะแน่นนิดนึงเราก็ต้อง ใช้ไขควงหมุนก่อน เปิด เปิด ปึ๊บ นี่ ก็จะมีแผง RGB มาให้ด้วยนะเป็นเรื่องที่ดีพัดลมแถมมาให้2ตัวพัดลม RGB อันนี้ไม่ RGB แต่ว่าด้านหน้าพัดลมแถมมาให้3ตัวนะท่านผู้ชมมีพัดลม RGB ตรงนี้นะครับ2ตัวด้านบนล่างแล้วก็มีด้านหลังที่ไม่ใช่ RGB นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ แกะออกมาได้ปื๊ดผมจะพยายามให้สายไฟมันคงเดิมไว้เพราะว่าผมเป็นคนจัดสายไฟไม่เก่งเขาเตรียมมาแบบไหนก็ให้มันเป็นแบบนั้นไปนะครับแล้วเขาก็แถมพวก ซิปล็อกมาให้เต็มเลยนะน็อตพื้นฐานปกติมีน็อตสำรองมาให้อีกดูเยอะแยะเลยนะครับนี่น็อตเอาไว้ยึดกับเมนบอร์ดมีครบหมด เยี่ยมเลยเอาล่ะ เรื่องของเคส ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เราจะประกอบในวันนี้มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลย Sync CPU ของ MSI ตัวนี้รู้สึกว่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่นะครับตัวนี้เหมือนจะเคยผ่านการใช้งานมาแล้วมีขายึดมีอะไรเรียบร้อยส่วนพัดลมจริงๆมันจะอยู่ในนี้แต่ผมน่าจะขโมยเอาไปใช้กับตัวอื่นนะท่านผู้ชม นี่ ประมาณนี้ ซึ่ง Sink CPU ตัวนี้ความเจ๋งของเขาก็คือตรงนี้จะเป็น RGB และพัดลมที่ติดอ่ะก็เป็น RGB ด้วยนะครับผมเราก็จะใช้ตัวนี้เลย ไปเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปประกอบก่อน พัดลมรู้สึกว่าจะอยู่ในกล่องไหนสักกล่อง Let's go เอาละประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อย พัดลมอยู่อีกกล่องหนึ่งจริง ๆ ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ย MSI เขาสนับสนุนมาหลายกล่องเลยนะ ประมาณ 3 กล่อง มันอยู่ติดอยู่กับกล่องอื่น ผมก็เลยไปเอามานะครับ ติดพัดลมติดไลน์พร้อมใช้งานนะ ตัวนี้โอเคสำหรับ Sink CPU นะครับผม Set MSI แต่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับลำดับต่อไปที่เราจะใช้ต่อก็คือนี่ครับเมนบอร์ดติด CPU แล้วเรียบร้อย ตัว CPU เป็น Ryzen 9 3900X เอาตัวแรงตัวโหดมาติดเลย แล้วก็ตัวเมนบอร์ดจะเป็นของ MSI MAG B550 Tomahawk ครับ ตัวนี้เลย เพราะว่าเราตั้งใจจะทำเซต MSI เราก็ต้องใช้เมนบอร์ดของ MSI RAM นะครับ RAM เราจะใช้ของ Thermaltake RAM 32 Power Supply เราจะใช้ของ Thermaltake เช่นกันนะครับ 750 วัตต์ พร้อมกับการ์ดจอ 1080 Ti 2 พัดลมนะครับ ตัวนี้นี่เป็น 2 พัดลมเลย อุปกรณ์ประมาณนี้ ส่วนเรื่องฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็นของ WD นะครับ WD Blue 1 TB นะครับ แล้วก็ในตัวเมนบอร์ดเนี่ย ผมได้ติด SSD ไว้แล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าด้านในเป็นอะไร SSD ตัวนี้ก็มี Windows อยู่ด้วย เป็นของ WD Black 500 จิกนะครับ เอาไว้เก็บเกม Rainbow Six โดยเฉพาะนะ เราก็จะใส่ไว้ข้างในแล้วก็เอาตัว plate เนี่ยยึดไว้ มันจะได้สวยได้เท่ ประมาณนี้นะครับ ยึดไว้สวยๆ แค่นี้ก็ซ่อนรูปได้ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ยังมีเพิ่มอีก1สล็อตนะ แต่ว่ามันอยู่ด้านล่าง อุปกรณ์เรา ครบและประกอบเลยดีกว่า เราจะเริ่มกันจาก เอาเคส มาตั้งก่อนเลย ปึ๊บ ต่อไป เอาเมนบอร์ดมาลง ลงรูประมาณนี้ นะครับ ปึ๊บ เอาละ วางตรงล็อกและ ต่อไปก็เอาน็อต มาใส่ซะเรียบร้อย โอเค ยึดเมนบอร์ดเสร็จแล้วเรียบร้อย แน่นๆเลย เยี่ยม ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการจัดสายไฟฮะท่านผู้ชม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าด้านหลังของเคสเนี้ยเขามีแผง RGB มาด้วย ผมก็อยากให้ทุกจุดเนี่ยมันมีไฟขึ้นสวยๆ ถูกไหมก็เดี๋ยวพัดลม 2 ตัวนี้จะมีไฟขึ้นต้องเอาไปเสียบกับไฟ RGB ด้านหลัง นะครับ เพราะงั้นก็จับน้องยืนขึ้นมาก่อนนะครับ ด้านหลังเคส ที่ผมได้อธิบายไปตอนแรกว่าตรงเนี้ยสำคัญนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ปึ๊บมันคือแผงไฟ RGB ครับตรงนั้นอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะ ลากสาย จากข้างหน้านะครับที่เป็นสายพัดลมตรงนี้เหมือนเขาจะลากมาให้แล้วอ๋อด้านหน้าเขาเสียบพัดลมมาให้แล้วนี่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับ แค่ต้องเอา ฮาร์ดดิสก์มาใส่ครับ นี่ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ เราจะใส่เข้าไปยังไงดีอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ เราจะเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไป ทีนี้พวกสาย SATA สาย power ทั้งหลายก็ ค่อยมาจัดการกัน เราเสียบไว้ก่อนตรงนี้นะครับอ่ะแล้วเราต่อไปเราจะใส่ power supply กัน ลุยกันเลย แกะ power supply กันดีกว่าทุกคน ปึ๊บ ของ Thermaltake นะครับ ว้าวสวยงามอ่ะแค่กล่องก็สวยแล้วอ่ะคุณดูดิ เปิดพร้อมกันเลย ปั๊บ750 วัตต์ครับคู่มือพร้อม สาย power พร้อม รุ่นนี้จะเป็นตัวที่ สาย power ต่างๆนะครับสายไฟต่างๆติดมากับตัว power supply เลยก็ดีครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียบทีละชิ้น2ชิ้นนะครับ นี่ของ Thermaltake แกะสลักออกหน่อยปึ๊บ ว้า งามแท้แล้ว นี่ อ่ะพวกสายไฟทั้งหลายเก็บกล่องไว้นะครับมีประกันนะทุกคนมีประกันเก็บไว้มีน็อตแถมมาด้วย4ตัวสวยดิเป็นไง สวยงาม นะครับไป เอาไปเข้าเคสกันเลยดีกว่า power supply นะครับ พัดลมจะต้องคว่ำลงเสมอ แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ ปั๊บ อ่ะ ยึดน็อตด้านหลังตรงนี้ให้เรียบร้อย น็อต4ตัว แจ่มกลับมาดูที่สายไฟนะครับท่านผู้ชมสายเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ไม่ต้องกังวลไปมันเยอะอย่างนี้เป็นธรรมดาของมันอยู่แล้วนะครับก็เราจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เราจะอ้อมกลับไปดูด้านหน้าก่อน มันมีสายที่เราจะต้องเสียบก็คือพวกสาย power พวกเนี้ยพวกสายสวิตช์อะไรอย่างนี้ทั้งหลายนะครับเราก็จะต้องยัดไปข้างหน้า ให้หมด โดยการผ่านรูนี้ มันจะมีรูอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเสียบสายให้เสร็จเลยแป๊บเดียวไม่นาน เอาละผมเสียบสายเสร็จแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมก็จะมีสายเมนบอร์ดนะครับเสียบแล้วสาย CPU เสียบแล้วพวกสายสวิตช์สาย USB HD Audio อะไรเสียบเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยระดับต่อไปครับจะเป็นการติดซิงค์ตัวนี้ละจ้า ตัวนี้เลยนะจ๊ะ ก็ผมจะติดแบบ คือสายไฟ RGB มันเยอะจังวะเดี๋ยวสายไฟ RGB ทั้งหมดใช่ป่ะเราจะร้อยเข้าไปด้านหลัง นะครับแล้วก็ติดตรงนี้นะอ่ะเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับก็จะติดเข้าไปอย่างนี้ใช่ป่ะ ก็ผมจะเอาสายพวก RGB อ่ะสายที่มันทำให้ตัวซิงค์ตัวนี้มีไฟอ่ะเข้าไปด้านหลังให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปจัดการด้านหลังทีเดียวนะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องติดก่อนนะท่านผู้ชม ยึดน็อตเข้าไปด้านบน ไม่ยาก ปึ๊บ ยึดเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็พวกสาย RGB ทั้งหลายเราจะต้องโยนเข้าไปด้านหลังนะผมก็จะพยายามหาที่ซ่อนสายแล้วกัน เพราะว่าสายมันจะค่อนข้างระยงระยางนิดนึงผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง management สายไฟเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเค ซ่อนสายเสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้นะทุกคน ต่อไปก็เราก็จะต้องติดซิงค์ นะครับโลโก้ MSI ต้องตั้งขึ้น ก็จะต้องเป็นประมาณนี้ แปะเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บติดซิลิโคนอะไรเรียบร้อย อ่ะไปเราไปติดซิงค์กัน เอาล่ะ ต่อไปคือการลงซิลิโคนก่อนที่เราจะเอาตัวซิงค์เข้าไปนะซิลิโคนสำคัญชะไหนซิลิโคนก็คือทำให้ตัวแผ่นเหล็กทั้งสองนะครับผิว CPU กับตัว ซิงค์เนี่ยเชื่อมกันนั่นเองเราก็จะปาดเข้าไปซิลิโคนนะครับเลือกใช้ก็เลือกดีๆหน่อยนะ หานี่มันดีๆหน่อย ปึ๊ด เรียบร้อยนะครับผมว่าเท่านี้น่าจะพอดีต่อไปก็ใส่เลยโลโก้ MSI ต้องตั้งขึ้นก็จะเป็นแบบประมาณนี้ นะครับ ตัวน็อต วางไว้ ปึ๊บ ต่อไปปึ๊บใส่น็อตตรงนี้มาหลวมๆก่อน เกี่ยวปึ๊บ เกี่ยวปึ๊บ อย่างนั้นนะครับ หมุน ไม่ต้องแน่นมากนะ เอาให้มันรู้สึกว่าแบบตึงมือก็พอรู้สึกว่าแบบหมุนมือเราหมุนเข้าไม่ได้แล้วแค่นั้นพอครับไม่ต้องไปใช้ไขควงอะไรให้มันมากความ เนี่ยหมุนให้มันตึงมือก็พอแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับส่วนสาย RGB นะครับก็จะลอดด้านหลังไปแล้วก็ไปเสียบ RGB ข้างหลังแค่นี้ครับเสร็จแล้วสำหรับการใส่ซิงค์ CPU ง่ายใช่ไหมล่ะบอกเลยว่าไม่ยากนะครับส่วนตัวพัดลม ตัวนี้ก็เดี๋ยวหาเสียบแถวนี้เอาเลยครับลำดับต่อไปคือการใส่แรมนั่นเอง แรมที่เราเตรียมไว้นะครับอย่างที่บอก Thermaltake 32 จิก 4 ตัว ก็ใส่เข้าไปเลยแล้วกันเนาะ เสียบปุ๊บ ตัวที่2ผ่านไป ปึ๊บ ปึ๊บ เสียบแรมเรียบร้อยครับ ต่อไปการ์ดจอต่อเนื่องกันเลยนะครับการ์ดจอต้อง หมุนตรงนี้ออกมาก่อน อุ้ย ทีนี้ วางนี้ปึ๊บเราก็ต้องเล็งก่อนว่ามันจะไปอยู่ช่องไหนอ่ะถ้ามันอยู่ช่องนี้เราก็ต้อง กระทุ้งเหล็กตรงนี้ออกมานะครับปึ๊บหักไปเลยนะอันนี้เขาทำมาให้สำหรับหักทิ้งอยู่แล้ว นะครับผม ปึ๊บ แค่นี้เองง่ายๆครับแล้วก็ ใส่การ์ดจอเข้าไป1080 Ti ปึ๊บ ช่วงนี้การ์ดจอกำลังขาดตลาดทุกคนก็ใช้กันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ยึดการ์ดจอแน่นๆเนียนๆเรียบร้อยต่อไปก็เป็นการเสียบสาย power ของการ์ดจอนะครับปึ๊บ1แล้วก็2สายนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับสำหรับการประกอบคอมตัวนี้เหลือแค่เปิดโชว์แล้วแหละนะก็เดี๋ยวเราปิดฝาโครงฝาเคสฝาหลังเสร็จแล้วก็ เราไปเปิดดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เนื้อในเสร็จแล้ว ต่อไปก็ ปิดฝาหลัง ให้เรียบร้อย ปิดฝาหลัง ไม่ได้ปิดฝาหลังนะปิดฝาหลัง เข้าไงวะ อ๋อนี่ไม่ใช่ฝามัน เอาละ เราก็ใส่เนื้อในอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับการ์ดจอที่เหลือก็แค่ปิดฝาหลังให้มันเรียบร้อย นะครับ ต่อไป กระจก temper ปึ๊บ ปึ๊บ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 อุ๊ย ปึ๊บ เอาล่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยคอม MSI ของเราเดี๋ยวเราไปลองเปิดใช้งานกันดีกว่า เอาล่ะมา เสร็จแล้วท่านผู้ชมเรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าครับพร้อมจะเปิดพิธีแล้วใช่ไหม ไปลุยปึ๊บ บ้า สวยงาม ขอแกะ นี่แกะซีลออกก่อน ดูความสวยงามฮะ โลโก้ MSI การ์ดจอเป็น นี่ 1080 Ti ครับ GeForce GTX นะครับ ไฟพัดลม RGB ต่อครบหมดนะครับ ด้านบน เมนบอร์ด MAG นี่มันสวยจริงๆ B550 นะครับ พร้อมด้วยแรม Thermaltake 32 จิก ไฟ RGB นี่มันสวยอย่างนี้นี่เองนะทุกคน ดูดิ แม้จะเป็นเคสเล็ก แต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ เครื่องแบบขุมพลัง แรงๆเลยท่านผู้ชม บอกเลยว่าเล่นเกมสบาย พร้อมใช้งานแข่งแน่นอน สุดว่ะ ประกอบเองยังภูมิใจ เสียดายที่ไม่ได้ใช้เครื่องนี้เอง แต่เอาไปให้นักแข่งใช้นะท่านผู้ชม สวย สวยจริงๆนะครับ โอ้โห แจ่มอะไรขนาดนี้ ดูดิครับ อ่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า จะประกอบคอมอะไรกันอีก เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม